9 สิงหาคม 2564 เทศบาลตำบลเขาทราย นำโดยนายภาณุวัฒน์ รัตนศฤงคาร นายกเทศมนตรีตำบลเขาทราย พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาล ให้บริการประชาชน บริการน้ำใส่ถังประปาหมู่บ้านหมู่ 10 บริการน้ำวัดเขาทราย ซ่อมไฟฟ้าแสงสว่าง ทำความสะอาดชุมชน พ่นยาฆ่าเชื้อ ทำลายขยะติดเชื้อ บริเวณอาคารต่างๆ พนักงานเทศบาลจัดทำเฟสชิลด์เพื่อใช้ในโรงพยาบาลสนามอำเภอทับคล้อแห่งที่ 2 ทีมงานเทศบาลตำบลเขาทรายดำเนินการขยายอาคารสถานที่ในวงเล็บ LQ2 เพิ่มเติม จัดเตรียมอุปกรณ์พร้อมชุดเครื่องนอน เพื่อรองรับผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเทศบาลตำบลเขาทราย ได้ใช้สถานที่บริเวณอาคารรอบนอก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลเขาทราย เป็นจุดคัดกรองผู้เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยง เพื่อทำการตรวจหาเชื้อในวงเล็บ SWAB และกักตัว 14 วันตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและชุมชน พร้อมคณะบริหารสมาชิกสภาเทศบาล และทีมงานเทศบาล ปฏิบัติงานภาคสนาม อยู่เวรยามกองอำนวยการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้มาติดต่อและประสานงานในด้านต่างๆ